ครับพี่น้อง ออนซ่อนกกต้นมะม่วงนะครับมะม่วงพันธุ์กระสอใหญ่นะครับเนี่ย เห็นป่ะฮะ กกใหญ่นะฮะ กกสวยนะครับตอนนี้มันยังพันสุกครับ เห็นป่ะ เนี่ยฮะ หน่วยนี่สิบ เนี่ยหน่วยหน่อยๆเด้อพี่น้องนี่ นี่เปิดใหญ่เลยพี่น้องนี่ ถ้ามันสุกทนได้ครับนี่ เห็นบ่เนี่ยโอกาสก็สิอนุรักษ์ไว้ ฮะเป็นมะม่วงพันธุ์พื้นบ้าน อีสานเรานี่แหละฮะไม่รู้ภาคอื่นน่าจะมีไหมฮะ ดูนะฮะลูกเล็กๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับคุณเต้าชิมชาแนล ยูทูบ ครับพี่น้อง ออนซ่อนกก ต้น มะม่วงนะครับมะม่วงพันธุ์ กระสอใหญ่นะครับเนี่ย เห็นป่ะฮะ กกใหญ่นะฮะ กกสวยนะครับ รูปคล้ายๆใบโพธิ์เนาะพี่น้องเนาะ นะฮะ เห็นป่ะครับ ลูกมันเนี่ยสิเท่าอ่าหน่วยใหญ่ส่ำ ไข่ไก่ได้พี่น้องเนี่ย เนี่ยอยู่กลางหน้าคุณน้ำเต้าชิมพอดีนะครับออนซ่อนก็เลยถ่ายไว้นะครับว่า ปีนี้ดกครับปีกายนี่บ่บ่เป็นหมากนะครับพี่น้อง ตกมาปีนี้ เป็นหมากเสยนะ อ่าความสูงมันนี่สิประมาณสองเมตรนะครับเป็น ไม้ อ่าพันธุ์ที่เริ่มที่สูญพันธุ์เลยเด้อพี่น้องนะ เห็นบ่ฮะเนี่ยอยู่ต่ำเลยพี่น้อง นี่ งาผล กิ่งเพิ่นก็สิโน้มต่ำๆลงมานะเกือบเกือบถึงพื้นดินนะห่างจากพื้นดินประมาณ อ่าเมตรกว่าสองเมตรเด้พี่น้องเนี่ยเห็นบ่ฮะตอนนี้มันยังบ่ทันสุกครับ เห็นบ่ เนี่ยฮะ โอ้ปีนี้ดกอีหลีพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ เบิ่งครับพี่น้อง ต้นเตี้ยๆเนี่ย บ่สูงเนี่ยบ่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 สูงนะครับพี่น้องเนี่ยแต่ว่ากกเพิ่นใหญ่นะฮะ เห็นบ่ครับ เนี่ย เห็นบ่ ดกคักพี่น้อง เนี่ย หน่วยนี่สิบ เนี่ยหน่วยหน่อยๆเด้อพี่น้องนี่ นี่เปิดใหญ่เลยพี่น้องนี่ ถ้ามันสุกทนได้ครับนี่ เห็นบ่เนี่ยฮะ หน่วยอ่ะน้อยก็ไข่ไก่อีกเด้อพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ครับ มะม่วงพันธุ์พื้นบ้านนะมะม่วงกะล่อนนะครับ หรือมะม่วงกะสอนี่นะพี่น้องเห็นบ่เนี่ย กกใหญ่ของคุณน้ำเต้าชิมเนี่ยครับอยู่กลางหน้านะออนซ่อนก็ได้ถ่าย อ่าบันทึกภาพไว้วิดีโอไว้เนาะพี่น้องโอ้ยดกคักครับพี่น้อง เห็นบ่ ปีนี้ดกคักนะฮะ เอามุมนี้พี่น้องได้เบิ่งบาดเดี๋ยว เห็นไหมครับ เทียบใส่กับมอไซค์ กะบ่สูงนะพี่น้องเนี่ยนะเป็นเป็นรูป ทรงใบโพนะฮะเห็นไหมฮะ รูปทรงใบโพนะสวยนะครับ มื้อนี้ก็หนีโควิดลงมา <laughs> หลีนอนหน้าอยู่ทงนะฮะ ดกเลยเห็นป่ะพี่น้อง เต็มต้นเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะขยายพันธุ์ไป ไป เก็บไว้อยู่นะฮะพี่น้องเนาะ เห็นป่ะครับ เนี่ย กกสวยเลยนะ นี่น่าจะ สามสิบกว่าปีละมั้งครับต้นนี้ ปลูกมาตั้งแต่มันน้อยๆอยู่ เห็นป่ะเนี่ย ตกเต็มต้นเลยครับรสชาติจะหวานหอมนะฮะ แล้วก็ตรงเปลือกนี่เวลาเรา แกะกินนี่มันมันสิบ่ติดอันเนื้อมันนะพี่น้องนะเดี๋ยวมันสุกสิมารีวิวให้เบิ่งอีกรอบนึงนะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปเบิ่งอะ ทั้งไต่มันนะพี่น้อง งาเพิ่นนี่ก็สิเป็นงาใหญ่นะฮะนี่ นี่ คนบ่มีเวียกครับหนีโควิดมานอนอยู่ไร่อยู่นา นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง ตรงกิ่งก้านมันจะเป็นแผ่ออกมานะครับย้อยลงไปถึงดินเลยนะฮะ นี่ ตามนี่ก็มีมีหน่วยมีหมากเลยพี่น้อง ดกคักปีนี้ เนี่ยตอนซ่อนตะสะอ่อนครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ย้อยลงมาจากพื้นดินนะ อ่ามะม่วงของคุณน้ำเต้านี่ กระสอบนี่ สามสิบปีได้พี่น้องเนี่ย ปีกายนี่บ่เป็นหมากฮะ เห็นบ่เนี่ย แม่นบ่ได้เต็มต้นมีทุกงาทุกใบเลยฮะ นี่ เวลาสุกนี่จะหอมหวานมากนะฮะ หอมหวานแล้วก็เวลาลอกเปลือกออกจาก จากตรงเนื้อมันเนี่ย จะไม่ติดเนื้อนะฮะกินง่ายนะฮะหอมลูกไม่ใหญ่นะครับลูกเท่า อ่าเล็กกว่าไข่ไก่อีกนะฮะเนี่ยนี่ใหญ่สุดแล้วนะ ใหญ่สุดแล้วนะครับเนี่ยดู เทียบกับมือคุณน้ำเต้านะฮะ เนี่ยนะฮะ นี่ใหญ่สุดเลยนะพี่น้องนี่ นี่ใหญ่สุดแล้วเนี่ย เนี่ย นี่กิ่งก้านก็จะขึ้นไปแบบนี้ ต้นใหญ่สูงประมาณสิบเมตรนะฮะแต่ว่า อ่าตัวตัวกิ่งมันจะโน้มลงมานะฮะ โน้มลงมาเกือบติดขี้ดินบนนี้พี่น้องเนี่ยลำต้นนี่ อยู่เป็นร้อยนะครับลำต้นนี่ บางต้นเนี่ยอายุเป็นร้อยปีก็มีนะฮะ โอ้อ่อนซ้อนสะอ่อนครับพี่น้อง เห็นไหม เดี๋ยวเอามุมนี้พี่น้องได้เบิ่ง อ่า อ่า ต่อไปมีโอกาสกสิอนุรักษ์ไว้ ฮะเป็นมะม่วงพันธุ์พื้นบ้าน อีสานเรานี่แหละฮะไม่รู้ภาคอื่นน่าจะมีไหมฮะ ดูนะฮะลูกเล็กๆลูกดกมากนะฮะ เพื่อนก็ดูเอาเลยนะ เห็นไหมฮะ ดกมาก อีกมุมให้เพื่อนได้ชมกันนะฮะ อืมสะอ่อนแห้งพี่น้อง ดกบ่ ต้นเล็กๆขนาดเล็กกับสามสิบปีได้พี่น้องเนี่ย มะม่วงกะล่อน ดกบ่ ดกไหมอ่ะเพื่อนดูนะฮะ เอามาฝั่งในร่มหน่อยนะฮะ ฝั่งนั้นมันแดดนะฮะ นี่แหละมะม่วงกะสอ นี่ใหญ่สุดนะฮะใหญ่สุดดูสิฮะ อ่ะ ถ่ายเพื่อนได้ชมกันฮะ ไร้เชียร์ติดตามครับ อ่อนซ่อนไล่ทายเก็บไว้นะฮะ ปีนี้ดกมากนะครับมะม่วงกะสอคุณน้ำเต้าทัวร์ชิมนะครับ นี่นะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับเพื่อนครับสวัสดีครับผม อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพี่น้องอ่อนซ่อนเพิ่น เดี๋ยวถ้ามันสุกแล้วจะมารีวิวอีกรอบนะฮะ เต็มต้นมีทุ่งงาพี่น้อง ย่อยลงมาพุ่น ขี้ดินพุ่น